ที่ถูกตั้งข้อสังเกตจากชาวบ้านบางส่วนว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่ก็คือกรณีการออกโฉนดที่ดินไปทับซ้อนกับที่ดินของชาวบ้านในกระบวนการรวบรวมที่ดินเพื่อก่อสร้างโครงการอุตสาหกรรมจะนะเมืองต้นแบบค่ะชาวบ้านที่เขาได้รับผลกระทบเขาเตรียมจะให้ข้อมูลกับคณะอนุกรรมการที่จะลงพื้นที่ในช่วงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ
จริงๆนี่ท้ายโดยไม่ใช่
ตัวแทนชาวตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาที่ถูกบริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชนยื่นขอออกโฉนดทับที่ทำกินและก็อยู่ระหว่างการฟ้องร้องยื่นคัดค้านคำสั่งเจ้าพนักงานที่ดินได้เรียกร้องขอความเป็นธรรมจากนายกรัฐมนตรีค่ะเนื่องจากการออกโฉนดที่ดินจนเกิดข้อพิพาทขึ้นเป็นการรองรับโครงการจะนะเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งมีข้อมูลว่าฝ่ายการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง โดย1ใน5ผู้ร่วมฟ้องร้องยืนยันว่าที่ผ่านมาพยายามจะคัดค้านตั้งแต่บริษัทนำเข้ามาชี้รังวัดที่ดินว่าทับซ้อนกับที่ดินทำกินของตนเองซึ่งเป็นที่ดินผืนเดียวที่ครอบครัวทำกินอยู่ค่ะ
ขอเลยเครือขอผมเครือผมขอวิงวอนให้นายกช่วยให้ความเป็นธรรมให้ได้รับมา เพราะว่าดินผมจริงๆได้ทำกินมาหลายหลายปีจริงๆแล้ว อาบเหงื่อต่างน้ำจริงๆดินเนี้ยทำ
ที่ปรึกษาคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนภาคใต้กล่าวว่าการรวบรวมที่ดินเพื่อรองรับโครงการดำเนินการอย่างเป็นระบบผ่านนายหน้าท้องถิ่นทนายความและญาตินักการเมืองก่อนจะเสนอขายให้กับบริษัทนายทุนและใช้ช่องทางโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยช่วงปีงบประมาณ 2562 ถึง 2563 พบว่าที่ดินหลายแปลงเกิดปัญหาทับซ้อนและเป็นประเด็นนำไปสู่การฟ้องร้องค่ะ
องคาพยพที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดหาที่ดินเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหลายส่วนโดยเฉพาะฝ่ายการเมืองด้วย ผมคิดว่าเรื่องความปลอดภัยเรื่องความอะไรของชาวบ้านเนี่ยเขาก็กังวล เพราะว่าจำนวนของชาวบ้านที่ถูกกระทำที่ไม่กล้าออกมาผมคิดว่ายังมีอีกเยอะ แล้วก็จากที่เราไปถามที่ดินอำเภอจะนะเนี่ยว่ายังมีอีกไหมนอกจาก17รายนี้แล้วนะที่เขาโดนทาง TPI ฟ้องเนี่ยนะเขาบอกว่ายังมีอีก
ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้คณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบข้อเท็จจริงและปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนจากโครงการอุตสาหกรรมต้นแบบเมืองจะนะที่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นประธานจะลงพื้นที่ไปหารือกับประชาชนนะคะ ซึ่งเครือข่ายจะนะรักถิ่นเตรียมจะยื่นข้อเรียกร้องและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นให้คณะทำงานได้รับทราบแต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะ